พี่เสือชวนเพื่อนๆเดินเข้าที่บ้านมี
อะไรนะแม่
คุณลุงคุณป้า
คุณลุงคุณป้า
คุณตาคุณยาย
คุณตาคุณยาย
พากันมาที่บ้าน
พากันมาที่บ้าน
เพื่อทำขวัญให้น้องนุ่น
นุ่น หนูรู้จักน้องนุ่นแล้วนะ
เนาะ ที่มีอายุครบหนึ่งเดือนพอด
พอดีี
อ่ะ เปิดไปครับ
เอาแม่
ครับ
เอาแม่อุ้มไปนอน
อืม แม่อุ้มไปนอนด้วย โอเค คุณปู่
คุณย่าซื้อ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า ของขวัญ
คุณตาคุณยายซื้อที่นอน
ยายซื้อ นอน
กับหมอนใบเล็กๆให้
หมอน แล้วก็ตุ๊กตาสีขาว
อืม
ไม่เห็นมีใครซื้อของขวัญให้น้องนุ่น น้องหนูนิดเลย
อืม เก่งครับ
คุณป้าเปิดยังไงอะ
อืม
คุณพ่อเอา ของเล่นหนูนิดมาเล่น
เสื้อผ้า
น้องชอบใจกันใหญ่เอ้ย น้องน้องเออ
หัวเราะเอ๊อะ
หัวเราะฮ่าคุณแม่คุณพ่อชอบใจ
เฮ้ หนูนิดไม่อยากมีน้องเลย
เฮ้ย น้องจะ
คุณพ่อคุณแม่
เอาแต่รักน้องไม่เห็นมีใครรักหนูนิดมั่งเลย
อืม
คุณพ่อคุณแม่ทำอาหารอยู่ แม่บอกว่า หนูนิดไปป้อนนมให้แม่ ไปป้อนนมให้ลูกหน่อยจี
ให้น้อง
ให้น้อง
ให้น้องหน่อยให้เลี้ยงตัวตัวสนุกสนุกอยู่เลย
เซ็งจริงๆเลย
จริงจริงๆเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ พี่เสือกับไข่หนึ่งร้อยฟอง
รู้สึกแบบนี้ เอาจบแล้วอ่ะ
อืม อ้าว จบแล้วเหรอ?
แล้ว
แม่ลืมบอกแม่ให้ซื้อไม้แค่ครึ่ง